ครับวันนี้โอ้โหฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตื่นเช้ามาก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับตอนนี้ฝนก็กำลังตกปล่อยๆอยู่นะครับ ครับวันนี้ตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าเลยก็ฝนตก ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะครับวันนี้ชุ่มฉ่ำทั้งวันแน่ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่บริเวณท้องฟ้า เมฆปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกมา อยู่ตลอดนะครับ ฝนเล็กน้อยตกปล่อยๆอยู่ ต้นมงต้นไม้ก็คงจะได้รับความชุ่มชื้นกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับแปลง ของเกษตรกรที่เขาปลูก ผักปลูกกล้วยนะครับ ก็คงจะได้ รับน้ำฝนเต็มๆทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ฝนตกรินปล่อยๆ อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตามเส้นทาง รอบเมืองของอุดรนะครับแล้วก็ ตรงทาง แยกตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เคยมีเหตุการณ์ว่า พอออกไปแล้วก็มีรถโอ้โหขับกันเร็ว เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง อยู่ตามถนนนะครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยนะครับ ต้องการใช้ความเร็วก็ควรที่จะลด ความเร็วลงหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนื่องจากว่าถนนลื่น ถลายอาจจะไปชนกันเวลาเบรกก็อาจจะประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ สำหรับ มาระบบเบรกของรถยนต์นะครับที่ โดนน้ำมานี่ครับ มีรถมา <coughs> ด้านขวา ที่ถนนเส้นรอบเมือง ของอุดรนะครับเช่น แยกบิ๊กซีที่ทางที่จะไปสกลนคร เส้นบายพาสที่ไปตัดกับเส้น ที่จะไป จังหวัดหนองคายนะครับ เขาก็ได้ทำถนน ซึ่งก็ทำให้เหลือเลนอยู่แค่ เลนเดียวนะครับบางช่วงก็ได้อยู่สองสองเลนนะครับนี่กำลังทำถนนอยู่ ก็คงจะต้องใช้เวลานาน เหมือนกันนะครับกว่าที่จะสร้างถนนเสร็จ รู้สึกว่า จะรื้อถนนที่เป็นลาดยางนะครับ มาเป็นถนนเทด้วยพื้นคอนกรีตที่อย่างหนาเลยนะครับ ถ้า ทำถนนเสร็จแล้วน่าจะ การเดินทางก็น่าจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็พยายาม ช่วงนี้ก็อดทนไปหน่อยนะครับอดทนไปก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ละอย่างก็ต้องใช้เวลา ก็จะเสร็จ สมบูรณ์นะครับ ถ้าฝนตกกันทั้งวันอย่างนี้ ในการสร้างถนนก็คงจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวก็เละตุ้มเป๊ะไปหมด นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ถนน วงแหวนรอบนอกนะครับด้าน สกล ที่จะไปหนองคายนะครับก็ยังทำถนนกันอยู่ นี่ฝนก็ ตกปล่อยๆตลอด เส้นทางเลยนะครับ มาถึงแยกบิ๊กซี เส้นทางที่จะไปสกลนครนะครับทางด้าน ซ้ายมือ ด้านขวามือก็เข้าในเมืองนะครับ ตอนนี้ถนนก็เปียกตลอด เส้นทางเลยนะครับ เพราะนั้นการขับรถแล้วก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับการใช้ความเร็วก็ช่วงนี้ จากที่เขากำหนด ในวงแหวนรอบนอกนี้นะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าบางครั้ง ฝนตกถนนลื่น จริงโดยเฉพาะที่เป็นทางโค้งนะครับ ผมเคยเห็นแบบรถวิ่งมาอยู่ดีๆหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย ดีนะครับที่เขาไม่ได้ฉลับออกด้านข้าง อืม มัน เวลามันลื่นไถลเนี่ยมันไม่ได้บอกเรานะครับเพราะนั้นก็ขับรถ ในช่วงที่ฝนตกก็ยังระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเร็วก็ลดลง มากกว่าปกติ ที่เป็นถนน พื้นแห้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่ครับป้าย จำกัดความเร็วนะครับ รถยนต์รถเก๋งมอเตอร์ไซค์แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายบอกหกสิบกิโลเมตรจะเป็น ข้างหน้านะครับจะเป็น ทางรถไฟ ตัดผ่านถนนนะครับ นี่ครับทางรถไฟข้างหน้า นั้นเราก็จะลดความเร็วลง ตามป้ายนะครับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ก็ตามป้ายนะครับรถสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะแล้วก็รถ นี่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีขบวนรถไฟขบวนไหนนะครับที่จะ ผ่านเส้นทางนี้เราก็ขับผ่านได้อย่าง สบายสบายนะครับ ไม่ต้องมาหยุด ตรงทางรถไฟ ครับเมฆ เต็มท้องฟ้าเลยนะครับฝนก็ ตกปล่อยๆตลอด เวลาเลยนะครับในช่วงนี้ ครับสภาพอากาศวันนี้ก็คงจะเป็น สภาพที่มีเมฆเต็มท้องฟ้าท้องฟ้าปิดทั้งวันแล้วก็ฝนคงจะต้อง ฝนคงจะตกปล่อยๆอยู่อย่างนี้ ทั้งวันเลยนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านก็ดูแลสุขภาพ ป้องกัน โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่ระบาดอยู่ในช่วงนี้ ก็ช่วยกันป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ยิ่งมี ฝนตกด้วย อากาศชื้นด้วยนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ